สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่ค่ะ ให้เรานะคะเปิดหนังสือค่ะหน้าที่ 11 ค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคะนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคะจะมีด้วยกันอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือ เปรียบเทียบโดยดูที่จำนวนเต็มเป็นหลักค่ะ และวิธีที่ 2 คือ แปลงจากจำนวนคะเป็นเศษเกินค่ะ แล้วก็ทำส่วนให้เท่ากัน แล้วก็ทำการเปรียบเทียบค่ะ เดี๋ยวจะพาทำไปทีละวิธีเลยนะคะ วิธีที่ 1 ค่ะ เปรียบเทียบ ตัว จำนวนเต็มเป็นหลักนะคะ จำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน2กับจำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน5รู้เลยเปรียบเทียบ จำนวนเต็มมี3กับ2พบว่า3มากกว่า2ค่ะ ดังนั้นจำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน2จะมากกว่าจำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน5ค่ะ หรือจำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน5น้อยกว่าจำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน2ค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ จำนวนเต็มมีค่าเท่ากัน เราก็ต้องมาดูที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ โดยเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ เปรียบเทียบพบว่าจำนวนเต็ม3เหมือนกัน เราก็ต้องดูที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เวลาจะเปรียบเทียบเราก็ต้องดูที่ตัวส่วน แม่ 6 และแม่ 9 ค่ะ มีอะไรที่มีผลคูณเหมือนกันบ้างคะ เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 18 นะคะ จะได้เศษ4ส่วน6เท่ากับใช้วิธีการคูณเข้า เศษ4ส่วน6คูณ6อะไรถึงจะได้ 18 6 3 ใช่ไหมคะ คูณ 3 เข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับจับคูณกันออกมาทำไปทีละตัวนะ 3คูณ4เป็น 12 6คูณ3เป็น 18 ค่ะ ดังนั้นนะคะผลคูณของเศษ4ส่วน6ก็คือเศษ12ส่วน18 ค่ะ และ เราจะมาทำตัวถัดไปเลยค่ะ เศษ5ส่วน9ค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิม 9อะไรถึงจะได้ 18 9คูณ2หนูก็ต้องเขียนทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เท่ากับค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้า ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ5คูณ2เป็น 10 ค่ะ9คูณ2เป็น 18 คำว่าซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเอาผลคูณของแต่ละจำนวนค่ะ มาเขียนลงไปก็คือเศษ12ส่วน18 และเศษ10ส่วน18 ค่ะ ในเมื่อตัวส่วนเราเหมือนกันแล้ว เราก็ต้องมาพิจารณาที่ตัวเศษค่ะ ตัวเศษ 12 แล้วก็ 10 ค่ะ 12 จะมากกว่า 10 ข้อนี้จะต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แสดงว่าค่ะเศษ4ส่วน6เศษกว่าเศษ5ส่วน9ดังนั้นค่ะจำนวนเต็ม3เศษ4ส่วน6จะมากกว่าจำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน9ค่ะ เราไปดูวิธีที่2กันเลยค่ะคือวิธี ทำให้เป็นเศษเกินนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือหน้าที่12ค่ะ เปรียบเทียบค่ะเศษ19ส่วน10กับจำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน8ค่ะวิธีทำนะคะวิธีที่1เขียนเศษเกินในรูปจำนวนค้าค่ะ เศษ19ส่วน10จะเท่ากับจำนวนเต็ม1เศษ9ส่วน10ค่ะเปรียบเทียบกับ จำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน8ค่ะพบว่าจำนวนเต็มของเราเหมือนกันก็คือ1นะคะเราจะต้องมาเปรียบเทียบเศษ9ส่วน10กับเศษ7ส่วน8ค่ะเหมือนเดิมค่ะดูที่แม่10แล้วก็แม่8นะคะมีอะไรมีผลคูณเหมือนกันบ้างถ้ามีมากกว่า1จำนวนให้เราเอาเลือกมาตัวที่น้อยที่สุดค่ะ ข้อนี้เราจะต้องทำส่วนให้เป็น40นะคะ ทำวิธีการเปรียบเทียบเลยค่ะเศษ9ส่วน10ค่ะเท่ากับเศษ9ส่วน10คูณเข้าค่ะดูที่แม่10 10อะไรถึงจะเป็น40 10คูณ4ค่ะก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งเศษแล้วก็ส่วนค่ะเท่ากับค่ะใช้วิธีการคูณเข้าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ9คูณ4เป็น36ค่ะ10คูณ4เป็น40ค่ะและ เศษ7ส่วน8ค่ะใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิมเศษ7ส่วน8เราก็ต้องดูที่แม่8 8อะไรถึงจะได้40 8คูณ5ก็ต้องเขียน5ทั้งเศษและส่วนจับคูณกันเลยค่ะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ7คูณ5เป็น35ค่ะ8 5เป็น40ค่ะซึ่งคำว่าซึ่งตรงนี้นะคะให้เรานำผลคูณของแต่ละจำนวนค่ะมาเขียนลงไป ก็จะเป็นเศษ36ส่วน40ค่ะและเศษ35ส่วน40ค่ะในเมื่อตัวส่วนเหมือนกันแล้วเราก็ต้องดูที่เศษค่ะเศษ36และ35 36มากกว่าก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ แสดงว่าเศษ9ส่วน10มากกว่าเศษ7ส่วน8ค่ะดังนั้นค่ะเศษ19ส่วน10มากกว่า จำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน8ค่ะ ตอบค่ะ เศษ19ส่วน10มากกว่าจำนวนเต็ม1เศษ1เศษ7ส่วน8ค่ะเรามาดูวิธีที่2กันเลยนะคะ วิธีที่2ก็คือเขียนจำนวนคะในรูปเศษเกินค่ะ วิธีทำนะคะเราก็ต้องใช้ตัวส่วนค่ะคูณจำนวนเต็มแล้วก็บวกตัวเศษค่ะ ก็คือเราจะต้องแปลงมันออกมาเลย8คูณ1เป็น8แล้วก็บวกอีก7ก็เป็น19ใช่ไหมคะ ถ้าจำนวนไหนไม่ใช่เป็นจำนวนคละ หนูก็คงไว้เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาดูที่ แม่ 10 และก็แม่ 8 กันค่ะ มีอะไรที่มีผลคูณเหมือนกันบ้างคะ เราก็ต้องทำส่วนให้เป็น 40 ค่ะ เศษ 19 ส่วน 10 ใช้วิธีการคูณเข้าค่ะ ดูที่ตัวส่วน เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 40 10 คูณอะไรถึงจะได้ 40 คะ 10 คูณ 4 ก็เขียนลงไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ ใช้วิธีการคูณค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ 19 คูณ 4 เท่ากับ 76 ค่ะ 10 คูณ 4 เท่ากับ 40 ค่ะ และ เศษ 15 ส่วน 8 ใช้วิธีการคูณเข้าโดยดูที่แม่ 8 ค่ะ ดูที่ตัวส่วนนะคะ 8 อะไรถึงจะได้ 40 คะ 8 คูณ 5 ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับจับคูณกันเลยค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน 15 คูณ 5 เป็น 75 ค่ะ 8 คูณ 5 เป็น 40 ค่ะ ซึ่ง เราก็ต้องนำผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะ ลงมาเขียนค่ะ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบ ถ้าตัวส่วนเหมือนกันแล้ว เราก็ต้องดูที่ตัวเศษค่ะ 76 ส่วน 40 และ 75 ส่วน 40 76 มากกว่า 75 ข้อนี้ก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แสดงว่า เศษ 19 ส่วน 10 มากกว่าเศษ 15 ส่วน 8 ดังนั้นค่ะ เศษ 19 ส่วน 10 จะมากกว่าจำนวนเต็ม 1 เศษ 7 ส่วน 8 ค่ะ ตอบค่ะ เศษ 19 ส่วน 10 มากกว่าจำนวนเต็ม 1 เศษ 7 ส่วน 8 ค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เราทำนะคะ คุณครูจะทำข้อที่ 1 ให้ดูก่อน และหนูทำตามครูค่ะ เพราะคุณครูจะให้เราเขียนในสมุด ทำตามครูทุกบรรทัดเลยนะคะ การเว้นบรรทัด ขีดเส้นใต้ แล้วก็การแสดงวิธีทำค่ะ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้คือวิธีที่ 1 นะคะ เราจะเปรียบเทียบ โดยเปรียบเทียบจำนวนเต็มก่อน แล้วค่อยไปเปรียบเทียบตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะคะ เราจะมาทำวิธีที่ 1 กันค่ะ ข้อที่ 1 จำนวนเต็ม 2 เศษ 4 ส่วน 9 กับจำนวนเต็ม 2 เศษ 5 ส่วน 12 ค่ะ พบว่าจำนวนเต็มคือ 2 เหมือนกัน เราก็ต้องมาเปรียบเทียบที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ โดยดูที่แม่ 9 และแม่ 12 ค่ะ มีอะไรมีผลคูณเหมือนกันบ้าง 36 ค่ะ 108 ค่ะ ถ้ามีด้วยกัน2จำนวนนะคะ ให้เราเลือกเอาจำนวนที่น้อยที่สุดค่ะ เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 36 ค่ะ โดยใช้วิธีการคูณเข้านะคะ เศษ4ส่วน9ค่ะ คูณ เศษ4ส่วน9ใช้วิธีการคูณเข้า ดูที่ตัวส่วนค่ะ ส่วนคือ 9 9 อะไรถึงจะได้ 36 9คูณ4 36 หนูก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน เท่ากับค่ะ จับคูณกันออกมาเลย ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ4คูณ4เท่ากับ 16 ค่ะ9คูณ4ก็เท่ากับ 36 ค่ะ และค่ะ เศษ5ส่วน12 ค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิม เศษ5ส่วน12 โดยดูที่ตัวส่วนค่ะ หรือแม่สุดคูณนั่นแหละ 12 อะไรถึงจะได้ 36 12 3 ค่ะ ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนจับคูณกันเลยค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน 5คูณ3เท่ากับ 15 ค่ะ 12คูณ3เท่ากับ 36 ค่ะ ซึ่งนะคะให้เรานำผลคูณของแต่ละจำนวนนะคะ ลงมาเขียนแล้วก็ทำการเปรียบเทียบกันเลยค่ะ เศษ16ส่วน36 และเศษ15ส่วน36 ถ้าตัวส่วนเหมือนกันแล้ว เราก็ต้องดูที่ตัวเศษนะคะ ตัวเศษจะมี 16 และ 15 16 อยู่ข้างหน้า 15 อยู่ข้างหลัง ตัวเลขมากอยู่ข้างหน้า ตัวเลขน้อยอยู่ข้างหลัง ให้เราใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แสดงว่า คำว่าแสดงว่าตรงนี้นะคะ ให้เรา นำ ตรงนี้มาเขียน ลงมาเขียนเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องหาไงคะ เราก็เอาลงมาเขียนเลยค่ะ เศษ4ส่วน9มากกว่าเศษ5ส่วน12ค่ะ ดังนั้นค่ะ เอาโจทย์ลงมาเลยค่ะ จำนวนเต็ม2เศษ4ส่วน9มากกว่าจำนวนเต็ม2เศษ5ส่วน12ค่ะ ตอบค่ะ จำนวนเต็ม2เศษ4ส่วน9มากกว่าจำนวนเต็ม2เศษ5ส่วน12ค่ะ อันนี้คือวิธีที่1นะคะ เราไปดูวิธีที่2กันเลยค่ะ วิธีที่2นะคะ เขียนจำนวนคะในรูปเศษเกินค่ะ ตรงนี้นะคะคือวิธีทำในการแปลงจำนวนคะเป็นเศษเกินนะคะ โดยใช้ตัวส่วนคูณจำนวนเต็มและบวกตัวเศษค่ะ โจทย์เดียวกันค่ะ เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 36 เหมือนกันค่ะ โดย เขาบอกว่า ใช้ตัวส่วนคูณจำนวนเต็ม 9คูณ2เป็น 18 18 บวกอีก 4 เป็น 22 ก็จะเป็น 22 ส่วน 9 นะคะ ใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิม เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 36 22 ส่วน 9 ค่ะ คูณ 9 อะไรถึงจะได้ 36 9 คูณ 4 ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ จับคูณกันออกมา ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ 22 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่ เป็น 88 หนูก็เขียนลงไปเลย 9 คูณ 4 เป็น 36 ค่ะ เรามาดูต่อไปเลยค่ะ ตัวส่วนคูณจำนวนเต็มแล้วก็บวกตัวเศษนะคะ 12 คูณ 2 เป็น 24 ค่ะ 24 บวก 5 เป็น 29 ค่ะ ก็จะเป็น 29 เศษ 12 ใช้วิธีการคูณเข้านะคะ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ดูที่แม่ 12 ค่ะ 12 อะไรถึงจะได้ 36 12 คูณ 3 ใช่ไหมคะ ก็ต้องเขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ เท่ากับจับคูณกันออกมาเลย ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนค่ะ 29 คูณ 3 จะได้ 58 นะคะ 12 คูณ 3 จะเป็น 36 ค่ะ ซึ่ง ให้เรา ซึ่งนะคะ ให้เรานำผลคูณลงมาเขียนเลยค่ะ ก็จะมีเศษ 88 ส่วน 36 ค่ะ และเศษ 58 ส่วน 36 นะคะ ถ้าตัวส่วนเหมือนกันให้เราดูที่ตัวเศษ 88 และ 58 จะต้องใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แสดงว่าคำว่าแสดงว่าตรงนี้ให้เรานำ2จำนวนที่เราจะหาลงมาเขียนเลยค่ะ แสดงว่าเศษ 22 ส่วน 9 มากกว่าเศษ 29 ส่วน 12 ค่ะ ดังนั้นค่ะจำนวนเต็ม 2 เศษ 4 ส่วน 9 มากกว่าจำนวนเต็ม 2 เศษ 5 ส่วน 12 ค่ะ ตอบค่ะจำนวนเต็ม 2 เศษ 4 ส่วน 9 มากกว่าจำนวนเต็ม 2 เศษ 5 ส่วน 12 ค่ะ ข้อที่ 1 หนูเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ เขียนลงไปในสมุด หรือหนูจะเลือกเอาทั้งสองวิธีเลย เขียนลงไปในสมุดให้เรียบร้อยเพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูมีการบ้านให้ทำค่ะ ในหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 12 ค่ะ ให้ทำข้อที่ 2 นะคะ ก็จะรวมกับข้อที่ 1 ที่ให้เขียนเป็นตัวอย่าง ก็จะเป็น 2 ข้อในวันนี้นะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ